สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งมากับ Toyota Vigo Champ ครับผมตามรถครับ มาตามรถนะครับ ตัวไลท์ทำงานทันทีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างนะครับ ด้วยชุด Projector BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง นะครับพร้อมด้วย Ballast FAST ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่ครับก็ติดเป็นแบบฟิล์มสไตล์ครับเพราะว่าในว่าตาสีน้ำเงินนะครับจำๆดูๆอย่างนี้ครับ อย่างหล่อครับผมขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ turning ครับไฟเลี้ยววิ่งสวยๆนะครับ โอเคขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับ ตัว Devil Eye จะตัดกลางวันให้อัตโนมัติเลยนะครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ ตัดต่อคมๆนะครับแสงเข้มๆนะครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีข้อตั้งไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ